อทองมาขายเอามาดูหน่อย
ตัวเท่าไหร่อะคะ
ทำไมที่ต่อ นี่ต่อเงินอะรู้ที่ต่อทองทำไมในที่ดำอ่ะ
อ๋อโชคลาภ
โชคลาภขายยังไงอ่ะ
ตัว35ครับ
ช่วย มาต่อเงินต่อทองอะไรอ่ะตัวนึง
เอานี้ด้วยสิ
3 ตัว 100
โชคลาภ
มา
เอา3 ตัว 100ไป
มานี่มาอยู่ตรงนี้สินี่มาดูหน่อยดูหน่อยไม่
บอกว่า 70
ไม่เคยเห็นเลย
เคยสิ
ใช่ไม่เคยเห็นจริง
เอาไปเยอะๆเอาไปสักสองสามชุดสิ
เราเอามาเล่นหน่อย โชคลาภทุกคนเอาไปนะโชคลาภนะ
เออเอาไปแจกพวก
เอามาเอาเงินมา
ๆอันนี้โชคลาภ
เอาทุกคนเอาเงินไปนะ
เดี๋ยว
ทองมา
เงินทอง
เอาพี่ร้อยดูหน่อย
เอาอีกเอาอีก
โอเคเอาไป thank you ให้ลุงหน่อยเท่าไหร่นะ
100
โอเค that's fine thank you
นี่เงินทองค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
โชคลาภเงินทอง
เอาไปให้น้อง นี่อะไรเนี่ยพี่ก้องอย่าหาคู่ชีวิตค่ะให้หาเพื่อนกินน้ำเก๊กฮวยไปด้วยกันดีกว่า
กินเบียร์ สายมู พรุ่งนี้ขอเลขเด็ดด้วยค่ะพี่ก้อง
อ๋อ
บอกเลขเด็ดหน่อย สายมู
สายมูด้วยสายมูเห็นคุณลุงเขาเดินมาเขาเราก็ไม่รู้ว่าอะไรก็เลยลองดูต่อเงินต่อทองโชคลาภมีอย่างนี้ด้วย นะประมาณ